สวัสดีค่ะ ทุกท่านพี่เล็กพาเลาะตลาดอีกแล้วอุ้ยร่ม59เองทำไมถูกอ่ะ พี่เล็กพาเลาะตลาด หนองรีนะคะท่าน ตลาดนัดวัดจงโกหนองรีนะคะ ต้มเนื้อต้มเนื้อ โอ้มีของทะเลขายด้วย ของทะเลขายด้วยนะคะ โอ้ของกินเยอะแยะเหมือนเดิม10 บาท10 บาท บาท10 บาทนะคะ ต้มเนื้อเยอะมากมีแต่ต้มเนื้อต้มเนื้อวัว อันนี้บาร์บีคิว
ท้องก็หล่นจากมือไม่รู้ตัวแขนขาไม่มีกำลัง
ช่างพิชัยอยู่ข้างหน้าช่างพิชัยเลาะหาของกินอย่างเดียวแล้วอู้น่ากินนะ แต่ไม่ให้ช่างพิชัยกินนะมันหวาน หวาน พอซื้อนี่ไปผัดกะเพรา หมูนี่ เศษหมูนี่อร่อยผัดกะเพรา
ทำเอง
หมูโลละ100นะคะทุกท่าน
มาจากนู้นเป็นทางลูกชายเขาไปเอา
อ๋อ
นครปฐมนะคุณพี่
น่าทำน้ำเงี้ยวเนาะขนมจีนน้ำเงี้ยวเนาะ อุ้ยโดนัทน่ากินน่ะโดนัทอ่ะชิ้นละ10 บาท ชิ้นละ10 บาทนะคะ นี่ข้าวต้มนี่พ่อ ข้าวต้มเปล่าๆนะ ของชอบไม่ใช่เหรอข้าวต้ม ฮะ นี่ ข้าวต้มบะได ข้าวต้มบะได อุ้ยไปดูต้นไม้ดีกว่ามีต้นไม้ด้วยนะคะท่าน ฮะ คนขายไปไหนเนาะ คนขายข้าวต้มไปไหนแล้วนู่นใช่ไหม ไม่ได้ขายแล้วไม่อยู่ร้านไปเดินไปก่อนเดี๋ยวค่อยมา อุ้ยมีต้นขี้เหล็กขายด้วยนะ ต้นขี้เหล็ก ฟ้าส้มค่ะ อุ้ยขาบ้านเราเยอะแยะกะเพรา นี่อะไรอ่ะ ต้นอะไร มะกรูดส้มโอมะนาว ชะอม
เนี่ยไปปลูกต้นแล้วเนี่ย เอาแดง
อะไร
ต้นอะไรปลูกต้น
ทุเรียนเอามาแล้วซื้อมาจากกรุงเทพ
ได้แล้วเหรอ น้ำดีไหม
อันนี้อะไรอ่ะ
ทุเรียน ทุเรียนทำใหญ่
อันนี้พันธุ์อะไร
ถามไม่ผิด หนูก็ไม่รู้พันอะไรเจ๊พันอะไรเนี่ย ทุเรียนเนี่ย
หมอนทอง หมอนทองนะคะทุกคน โอ้ ไปพอซื้อพริกแล้วก็พอละ ปวดท้อง พาเลาะตลาดนัดนะคะ ตลาดนัดหนองรี วันนี้วันศาสตร์จีนพริก เอาพริกแดงๆ โอ้ยมาหอยมาหอย เอาของโปรดช่างพี่ชัยละลวกจิ้มน้ำพริก20 บาท
มีน้ำพริกว่ะ
เอาพริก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 อีกถุง เอาพริกเอาพริกเออ เออ สุกกึ่งดิบกึ่งแล้วก็เอา มะเขือเทศมะเขือเทศใส่ต้มยำมะเขือส้มเออ ส้ม50 บาท โอ้พอละ มีนกด้วยนะคะทุกท่าน มีข้าวจี่ด้วย โอ้ ปลา โอ้ปลากดพ่อ ปลากด ปลาขาว ปลา โอ้ พ่อซื้อผักกาดนี่พ่อ ผักกาด
กำ10 บาทค่ะ
กำ10 บาทสดๆเลยนี่
โอเคกำ
เอา2 กำ
2 กำ
เอาไปแกงเอาไปลวกจิ้มน้ำพริก
เอาคิวนี่ออก
ฮะ นี่เอานี่
นี่2 กำ
ผักกาดนี่สดๆเลย ปลูกเองเหรอ โอ้สดๆเลยนะคะทุกท่าน อะไร อันนั้นผักกาดขิวกับลาบ โอ้ผักบุ้งสวยเลยบวบ ของสดสด หน่อไม้หน่อไม้หวานเหมือนสวนเราเลย โอ้กวางตุ้งสวยๆทั้งนั้นเลยเนาะ ดอกกระเจียว อันนี้ตลาดนัดบ้านจงโกนะ ฟักทอง โอ้ ชาวบ้านมาขายเองเนาะ สดๆเลยนะคะทุกท่าน นั่นปลาชะโดลายลาย ลายลายคือปลาชะโด โอ้ ต้นหอมผักชีกำเบ้อเร่อเลย10 บาท10 บาท
บาทจ้า10 บาททุกอย่างค่ะ
เราไม่ต้องซื้อเรามีหมดแล้ว ข่าตะไคร้บ้านเรามีแล้ว อุ้ยกล้วยเยอะแยะเนาะพ่อเนาะ
กระเทียมมัว
กล้วยถูกเนาะ เทียมรู้สึกว่าจะมีอยู่นะ ขนมตาลไงของโปรดพ่อน่ะ เอาไหม
20 บาทครับ
ขนมตาลของโปรดช่างพี่ชัย
ซื้อใหม่เลยครับ20 บาทครับผม
ขนมตาลสดๆมีบอกแบงค์ย่อย มีตังเยอะนะคะตังเป็นกระตัง ขนมตาล ของโปรดช่างพิชัย เพราไม่ใช่เหรอ เราจะผัดกะเพราก่อนเย็นนี้ ข้าวหลาม
กินกับอะไร
อันนั้นไม่กินพรุ่งนี้ลวกจิ้มน้ำพริกตอนเช้าไง
พริกอะไร
น้ำพริกกะปิ กะปิเรามีแล้ว มะม่วงลำไย ซื้อแตงโมปะล่ะ3 ลูก40 บาทเอาไปแจกคนละลูกละลูกหวานอยู่มั้ง พอได้อยู่ มันไม่มีลูกใหญ่นะเอาไหม
20 บาท
เลือกได้เลือกได้
มี3 ลูก 40
เอานี้พอเอาลูกละ20 บาท3 ลูก50เหรอ <laughs> ต่อพ่อค้าอีกแล้ว พ่อค้าใจดี
5 ลูกเลือกให้หน่อย
6 ลูก 100โอ้6 ลูก 100เนาะ ต่อไปงั้นนะได้ก็เอา อันนี้มันดูเหมือนสดๆอยู่ไหม สดอยู่คั่วยังสดอยู่เลย
ยังสดเพราะว่าเดี๋ยว
6 ลูก 100นะคะทุกท่าน เอาไปแจกคนละลูกละลูก อันนี้ลูกแตงโมนะคะ มาช่วยหิ้ว ช่วยหิ้วอันหนึ่ง ดูพวกคุณยายยาย
ต้องการจะไปซื้อนี่
พ่อไม่มีเหรอ เดี๋ยวให้เขาแลก น้ำอ้อย แลกน้ำอ้อย
ไม่ได้ขายของเลย เอาจระเข้หน่อยลูก น้ำอ้อยนะครับ โยเกิร์ต อันนี้โยเกิร์ต
เอาแบงค์พันแตกนะคะทุกท่านเอาแบงค์พันแตกเลยไม่มีอะไร องุ่นโลละ50 บาท อันนี้กล้วย20 บาทกล้วยถูกมากเลย ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะ